สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะแม่บ้านบ้านค่ะ ก็วันนี้นะคะแม่บ้านบ้านๆนะคะ จะพาเพื่อนๆมา ชมน้องกวักมรกตนะคะ กวักมรกตด่างชำใบที่แม่บ้านเคยทำไว้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือออกรากนะคะ ออกรากมาพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะก็มีหลายๆท่านนะคะ ทักถามเข้ามานะคะ ก็นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือ เฟซบุ๊กของแม่บ้านนะคะ Facebook ของแม่บ้านนะคะ ก็ ทักถามเข้ามา ดูราคา สำหรับคนที่สนใจค่ะ คือจะซื้อไปปลูกค่ะเพื่อนๆเนาะก็ทักถามเข้ามาได้นะคะ เข้ามาดูได้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านก็ จะให้ดู อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้แม่บ้านขาย700ค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ ก็ หลังใบเขาก็ หลังใบเขาก็จะไอ้นี่ดี เขาก็จะมีความด่างอยู่นะคะค่ะ หลังใบเขาด่างข้างหน้าเขาก็ด่างอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะด่างน้อยนะคะ ใบนี้แม่บ้านขาย700นะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักถามเข้ามาได้นะคะ ใบนี้ใบใหญ่ค่ะ แต่ว่า เขาก็จะมีความด่างน้อย นี่ค่ะ ใบที่14แม่บ้านก็ขายที่700นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขามีรากแล้วทุกใบ เอ้ยมีรากแล้วทุกกระถางนะคะเพื่อนๆ มีรากแล้วนะคะ ก็ สำหรับใครที่แบบ ชำไม่เป็นหรือไม่กล้าชำหรือว่าเอาไปเคยซื้อใบตัดสดไปชำแล้วตายนะคะ แม่บ้านแนะนำให้ซื้อเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นแบบว่าที่ชำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีรากเรียบร้อย มีรากเรียบร้อย เนี่ยอันนี้แม่บ้านก็ไม่อยากใส่เท่าไหร่อันเนี้ยเพราะว่ามันใส่แล้วมัน ดึงขึ้นมายากเนาะอันนี้ ใบที่1ค่ะ อันนี้ขายที่950รวมส่งค่ะ ใบที่1อย่างนี้ก็คือขายที่950นะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักถามเข้ามาได้ค่ะเพื่อนๆ อ๋ออันนี้สงสัยไม่ได้ขายแม่บ้านไม่ได้ใส่ราคาไว้ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ใบที่7อย่างนี้ค่ะแม่บ้านขาย800ค่ะ นี่ความด่างของเขาเพื่อนๆเห็นไหม นี่เห็นความด่างไหม เนาะ หน้าใบเขาอาจจะด่างเล็กน้อยตรงนี้นะคะ แต่ว่าทุกต้นนะคะ ทุกต้นแม่บ้านรับประกันว่าเขามีรากแล้ว เขามีรากเรียบร้อยนะคะ แม่บ้านจะไม่ได้ดึงให้ดูรากนะคะ เพราะว่าแม่บ้านไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยชอบ เพราะว่าคือเราดึงขึ้นมาแล้วนะคะ เวลาที่เราอ่ะจับใบเขาดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันไปรบกวนการเจริญเติบโตของเขานะคะ เพราะว่ารากของเขาเนี่ยเกาะอยู่กับเครื่องปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะ รากเขาเนี่ยเกาะอยู่กับเครื่องปลูก พอเวลาเราไปเอาจะไปปลูกค่ะ ให้เราบีบๆกระถางแบบนี้ บีบๆนะคะ บีบๆนะคะ แล้วก็ คว่ำเขาลงนะคะ ดึงกระถางออกนะคะ ก้อนเครื่องปลูกอ่ะมันก็จะยัง ก้อนในตัวเครื่องปลูกอะค่ะ มันก็ยังจะติดอยู่กับรากของเขานะคะ เราก็สามารถเอาลงกระถาง เขาก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครไม่อยาก ไปเสี่ยงไปชำเองอะนะคะ ก็ซื้อแบบที่มีรากไปเลยดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้ใบตัดสดก็ราคาสูงนะคะ แม่บ้านก็เห็นเขาขายกันอยู่ที่ใบหลักพันอะไรก็มีนะคะ700 800ก็คือก็แล้วแต่ความด่างค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใบที่3อย่างแบบนี้แม่บ้านขายที่950รวมส่ง มีรากแล้วทุกต้น มีรากแล้วทุกต้น ถ้าใครสนใจก็ทักถามเข้ามาได้นะคะที่ Facebook แอด Facebook มาได้ค่ะเพื่อนๆนี่แอด Facebook มาได้ นี่ค่ะแม่บ้านจะวางตรงไหนเนาะถึงจะเห็นอ่ะ นะคะ Facebook แม่บ้านขอขยับไปตรงนี้อีกนิดนึงนี่แบบนี้เห็นไหม แบบนี้เพื่อนๆจะเห็นกว่าเนาะเห็นกว่าไหม ขอวางตรงนี้หน่อยอย่างนี้ดีกว่านี่นะคะ Facebook ใบที่4อันนี้ก็ด่างเยอะหน่อย ด่างเยอะหน่อยอันนี้ขายที่950รวมส่งเช่นกัน950สำหรับใครที่อยากเอาไปปลูกนะคะ ทักถามแม่บ้านเข้ามาได้ อย่างนี้ค่ะใบที่9 number 9นะคะ ขายที่800นะคะ อย่างเงี้ยค่ะแม่บ้านขาย800เขามีรากแล้วไปถึงเราก็ พร้อมลงปลูกได้เลย ไม่ต้องไปลุ้นแบบบางคนเขาซื้อไปอ่ะ ไปชำไม่เป็นมันก็ตาย แม่บ้านชำเองก็ยังมีก็คือ ก็ยังมีใบที่มันเสียใบที่มันเน่าคือมันแล้วแต่นะเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรที่เราจะทำแล้วได้ผล 100% หรอกนะคะ ทำไมใบที่เขาชำรากแล้วมันถึงแพงเพราะว่าเอาสำหรับมือใหม่อะค่ะเอาไปปลูกเลยอะโอกาสรอดก็ 100% อะ 100% อะเพื่อนๆเนาะไม่ต้องไปรดน้ำเขาเยอะไง ใบที่5มีฮาร์ปแล้วก็ข้างหลังก็เป็น ลาไดด่างนะคะ อันนี้ก็950เช่นกันนะคะ950รวมส่งนะคะ ใบที่2อย่างนี้ค่ะ ใบที่2นี่ข้างหน้านี่ก็คือด่างสวยเลยนี่ค่ะ ข้างหลังของเขาก็สวย อันนี้ก็950รวมส่ง นี่ แม่บ้านอาจจะไม่ได้เรียงลำดับเพราะว่าหยิบใบไหนได้ก็เอามาโชว์นะคะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนทักถามเข้ามาค่ะ นี่ ใบที่6แม่บ้านขายที่800รวมส่ง ทักถามเข้ามาใน Facebook ก่อนได้นะคะเพราะว่าแม่บ้านก็ ขายผ่าน Facebook ด้วยขายผ่าน ในกลุ่มที่เขาจะมีพวกกลุ่มซื้อขายกวักมรกตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่บ้านก็ขายผ่านกลุ่มด้วย นะคะบางใบก็ อาจจะขายไปแล้วหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆก็ทักถามเข้ามาก่อนนะคะทักถามเข้ามาก่อนเนาะ มาดูต้นดูราคาก่อนได้ ใบนี้หลังสวย number 13 number 13นี่หลังสวยค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ700 บาท รวมส่งนะคะ แต่ข้างหน้าเขาจะดูเหมือนไม่ด่างแต่จริงๆเนี่ยเขามีด่างอยู่ตรงนี้นะ แต่ข้างหลังเขานี่แต่เขาจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปลงปลูกได้เลย เนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะคนไหนที่อยากจะชำใบกวักมรกตนะคะแม่บ้านก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเราจะชำนะคะใบกวักมรกตอ่ะ เขาจะต้องมีความแก่ด้วย คือใบอ่ะมันต้องแก่นะคะถ้าใบยังไม่แก่นี่มันก็ เวลาเรามาชำอะค่ะโอกาสมันตายอ่ะมันก็มีสูง แล้วกวักมรกตด่างมันไม่เหมือนกวักมรกตเขียวนะคะเพื่อนๆเนาะ กวักมรกตด่างเนี่ยเขาจะชำแล้วเกิดไอ้นี่ยากนะคะเกิดรากยากหรือ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยมันก็จะยากกว่ากวักเขียวทั่วไปเพราะว่าเขา ความแข็งแรงของเขามันเขาจะสู้กวักมรกตเขียวไม่ได้นะเพื่อนๆ ไม้ด่างคือไม้ที่อ่อนแออยู่แล้วอะค่ะ ทำไมเขาถึงมีราคาแพงเพราะว่าไม้ด่างคือไม้ที่อ่อนแอแล้วก็เลี้ยงยาก เพราะฉะนั้นกวักมรกตด่างเขาก็จะยาก ใครๆที่เคยชำกวักมรกตเขียวแล้ว ใช้วิธีเดียวกับการเอามาชำกวักมรกตด่างบางทีมันก็ไม่รอดนะคะแม่บ้านเคยชำแล้วก็ตายไปทั้งล็อต เพราะว่าเราคิดว่าเราเคยชำกวักมรกตเขียวแล้วมันรอดไง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ แต่ใครที่เคยดูคลิปของแม่บ้านนะคะทำตามที่แม่บ้านทำอ่ะก็คือรอดนะรอด นะคะ นี่ค่ะใบที่8แม่บ้านก็ขาย800 บาท ถ้าใครสนใจก็ทักถามเข้ามาได้นะคะทักถามเข้ามาได้ สำหรับวันนี้แม่บ้านก็มีมาอัปเดตแค่นี้นะคะเพราะว่าเห็นหลายๆท่านทักถามมาอยากได้กวักมรกตด่างไปปลูกนะคะแม่บ้านก็แนะนำเนาะก็เนี่ยค่ะแม่บ้านก็มีมาแบ่งปันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักถามเข้ามาได้ที่ Facebook นะคะเพื่อนๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ แม่บ้านนั่งอยู่ที่ริมบ่อปลา นั่งอยู่ที่ริมบ่อปลาค่ะก็นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะกวักมรกตด่าง นะคะแบบใบ ที่ชำแล้วก็แบบใบที่ชำแล้วก็มีรากแล้วนะคะนี่น้องเขาก็แข็งแรงพร้อมที่จะเจริญเติบโตนะคะใครสนใจก็ทักถามแม่บ้านเข้ามาได้ที่ Facebook นะคะ Facebook นี่ นะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอขอบคุณมากนะคะทุกๆการติดตามขอขอบคุณมากทุกๆการรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวพอดี มีบางท่านนะคะทักถามเข้ามาว่าที่แม่บ้านเคยทำคลิปเกี่ยวกับ การชำกวักมรกตด่างนะคะให้เกิดรากเร็วนะคะก็มีคนทักถามเข้ามาว่ามันได้ผลจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้โชว์ตอนนั้นนะคะอยากให้โชว์ต้นที่ทำ เดี๋ยวแม่บ้านเอามาโชว์ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแหละแต่ว่ารากเขาเกิดแล้วแม่บ้านย้ายลงกระถางไปแล้วเรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอามาโชว์รากของเขาเนาะแต่จริงๆแล้วแม่บ้านไม่ค่อยนิยมดึงต้นของเขาอะขึ้นมาโชว์รากไง <laughs> แต่ว่ามีบางท่านอยากจะรับชมนะคะแม่บ้านก็จะทำให้เนาะก็จะลองทำให้ เพราะว่าอย่างเราชำกิ่งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดเป็นกิ่งด่างนะเพื่อนๆกิ่งด่างอะถ้าเกิดเราชำนะคะแล้วใบของเขาอะมันไม่ได้เป็นอะไรอะเพื่อนๆนึกออกไหมหมายถึงว่ากิ่งก้านของเขาเนี่ยค่ะกิ่งก้านของเขาเนี่ยค่ะ อยู่แบบปกติไม่เป็นอะไรนะคะไม่ได้ช้ำไม่ได้เน่าไม่ได้เหลืองไม่ได้เฉา อะไร นั่นก็คือว่า เขารากของเขาเดินดีแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเราก็ไม่ควรไปดึงรากของเขาอะค่ะเราก็ไม่ควรไป หมายถึงว่ารบกวนการเจริญเติบโตของเขาโดยการดึงรากดึงต้นของเขาขึ้นมานะคะ ก็คือถ้าแม่บ้านทำแม่บ้านจะไม่ดึงขึ้นมาเลยนะคะก็จะสังเกตเนี้ยก็คืออย่างเงี้ยคือเขาเจริญเติบโตดีไงคะแม่บ้านก็จะไม่ดึงเขาขึ้นมานะคะจะไม่รบกวนเขาเลยนะคะก็จะรอวันที่เขาให้หน่อนะคะรอวันที่เขา ให้ผลผลิตกับเราเลยนะคะชำใบเช่นกัน เสียงดังค่ะ เพราะว่าทางนู้นค่ะ เขาจะ <laughs> ไปทำโรงเรือนค่ะเพื่อนๆ ทางนู้นเขาจะไปทำโรงเรือนข้างๆนะคะ ตรงนู้นก็จะเสียงดังนิดนึง ก็ถ้าอย่างชำใบเช่นกันนะคะ หลายคนดึงดูดึงบ่อยๆดึงบ่อยๆดึงบ่อยๆมันเป็นการรบกวนของเขา มันทำให้เขาอาจจะช้ำหรือเขาอาจจะเน่าเสียได้ไง ชำใบเช่นกัน แม่บ้านจะไม่ดึงดูนะคะ จะไม่ดึงดู เนาะ ก็รอวันที่เขาให้ผลผลิตนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเราชำแบบนี้เราจะเห็นรากเขา พอเราเห็นรากเขาแล้วเราก็พร้อมที่จะย้ายลงกระถางได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ชำแบบเห็นรากนะคะ เราก็กำหนดระยะเวลาก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นแบบ อาจจะ2สัปดาห์ถึง3สัปดาห์นะคะ เอาที่ให้มั่นใจก็คือเดือนครึ่งนะคะ เขาก็มีใบ เขาก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีรากนะคะ หรือเราจะรอจนเขาอะมีหน่อโผล่มาแล้วเราค่อยย้ายเขาลงกระถาง ก็ได้ นะคะ มันก็คือเป็นไม่รบกวนเขาอะ ถ้าเกิดเราไปดึงดูบ่อยๆอะมันรบกวนเขา แค่นี้ แต่ว่าเดี๋ยวกิ่งนั้นอะเดี๋ยวแม่บ้านจะหาก่อนเนาะ มันอยู่แถวๆนี้แหละ มันไม้แม่บ้านมันมีเยอะ มันอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวแม่บ้านอะจะไปเอามาให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่ารากเขามีแล้ว รากเขาเดินดีแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บ้านก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พอดีแม่บ้านถือกล้องอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ